ช่องฮิปโปครับ วันนี้เราจะแกล้งโสตี โสตีอาบน้ำอยู่ครับ ไปครับแยกย้าย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว นี่ครับช่องฮิปโปเราแกล้งกันอย่างเงี้ยครับ
ผมเป็นคนมีเซนส์ผมเป็นคนมีเซนส์ผมเป็นคนมีเซนส์
ไอ้เหี้ย
จ๊ะเอจ๊ะเอ เจอคนงามเก๋มาจ๊ะเอกันบ่อยๆ
โดนแล้ว โดนแล้ว อ่า อ่า
ครับมันต้องลงทุนกันหน่อยครับ
ครับ นี่ครับ ฮิปโปแกล้ง อี พี หนึ่งขอจบไปเลยดีครับครับ